เรื่องเล่าเสียงกระดิ่งยามเย็น ณ วัดเล็กๆกลางป่าทึบในจังหวัดทางภาคเหนือพระเณรไม่มากนักแต่กลับอบอวลด้วยกลิ่นธูปและความสงบยามอาทิตย์ตกดิน หลวงพ่อสาร พระชราวัย เจ็ดสิบแปด ปีเป็นเจ้าอาวาสผู้เคร่งครัดในธรรมะท่านมักเดินจงกรมใต้ต้นไม้ใหญ่หลังวัดและทุกเย็นเมื่อพระอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขาเสียงกระดิ่งเล็กๆที่ท่านแขวนไว้ข้างกุฏิก็จะดังกริ้งเบาๆตามแรงลม เสียงนั้นไม่ได้ดึงความสนใจจากผู้คนทั่วไปมากนัก แต่มีชายคนหนึ่งชื่อคุณพิพัฒน์นักธุรกิจใหญ่วัยกลางคนซึ่งเพิ่งประสบเหตุสูญเสียภรรยาและลูกสาวจากอุบัติเหตุรถยนต์เดินทางมาพักใจที่วัดนี้เป็นเวลาเกือบเดือนแล้ว เขาไม่เคยคุยกับใครมากนักแต่ทุกเย็นเขาจะนั่งอยู่ใต้ต้นโพไม่ห่างจากที่ที่หลวงพ่อจงกรมแล้วมองฟ้าสีทองด้วยดวงตาเศร้าลึก คืนหนึ่งเขาเดินไปหาหลวงพ่อแล้วถามว่า หลวงพ่อครับทำไมผมยังทุกข์อยู่ทั้งที่ผมก็พยายามปลงพยายามปล่อย หลวงพ่อยิ้มบางๆแล้วชี้ไปที่กระดิ่งที่แขวนอยู่ริมชายคากุฏิ โยมได้ยินเสียงกระดิ่งไหม พิพัฒน์พยักหน้า ได้ยินครับเบาๆแต่ชัดเจน เหมือนเสียงมันอยู่ในใจผมเลย หลวงพ่อยิ้มอีกครั้ง กระดิ่งไม่ได้ร้องเองหรอกโยมมันดังเพราะลมพัด จิตโยมก็เหมือนกระดิ่งนั่นแหละมันไม่ทุกข์เองหรอก แต่เพราะลมแห่งความยึดพัดมันอยู่ตลอดเวลา พิพัฒน์นิ่งเงียบเขาเริ่มเข้าใจบางอย่าง หลายวันผ่านไปพิพัฒน์เริ่มปัดกวาดลานวัดช่วยพระธรรมครัวยิ้มมากขึ้นแต่เขายังถามคำถามหนึ่งซ้ำ ฮ่าฮ่า ผมควรทำอย่างไรถึงจะไม่ยึดติดกับความเจ็บปวดนี้ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่ได้ตอบตรงๆแต่พาเขาไปที่ลำธารหลังวัดแล้วหย่อนก้อนหินก้อนหนึ่งลงไปในกระแสน้ำเห็นไหมโยมน้ำมันยังไหลไปเรื่อยแม้มีก้อนหินขวาง หินไม่อาจหยุดกระแสน้ำเช่นเดียวกับทุกข์ที่ไม่อาจหยุดเวลาได้ แต่ถ้าโยมหอบหินมากอดไว้เองแล้วบอกว่าหนักโทษหินหรือโทษใครได้ล่ะ คืนนั้นฝนตกเบาๆใบไม้ปลิวตามแรงลมเสียงกระดิ่งริมกุฏิดังแผ่พิพัฒน์ยืนมองมันด้วยใจนิ่งเขาหลับตาแล้ว ก็ร้องไห้แต่คราวนี้น้ำตาไม่ขมเท่าเดิม เขาเริ่มเข้าใจว่าความทุกข์คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่การยึดคือสิ่งที่เขาเลือกจะวางหรือแบกไว้ หลังจากนั้นหนึ่งเดือนพิพัฒน์กลับกรุงเทพพร้อมแววตาที่เปลี่ยนไปเขาไม่ได้ลืมภรรยาหรือลูกแต่เขายอมรับได้แล้วว่าการจากลาเป็นธรรมชาติของโลก หลายปีต่อมาเขากลับมาที่วัดพร้อมตั้งศาลาเล็กๆหน้ากุฏิหลวงพ่อและแขวนกระดิ่งไว้หนึ่งใบ เสียงกระดิ่งยามเย็นยังคงดังอยู่แต่อยู่ในใจเขาอย่างสงบ ข้อคิดจากเรื่องนี้ ทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกเสมอแต่จากใจที่ไม่ยอมวาง การปล่อยวางไม่ใช่การลืมแต่คือการอยู่กับความจริงอย่างไม่ต่อต้าน กระดิ่งดังเพราะลมจิตไหวเพราะยึดหากลมหยุดจิตก็สงบเอง หากคุณเห็นกระดิ่งยามเย็นบางทีนั่นอาจเป็นเสียงของใจคุณเองที่พร้อมจะเบาลงในสักวัน